ตากยา นะครับโดยจำเลยรู้อยู่แล้วว่าตนเป็นผู้มีลักษณะต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิ์รับสมัครเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลอ่ะอันนี้คือคำฟ้อง พอศาลอ่านไปเรื่อยๆ
ศาลไปเรื่อยก็ สุดท้ายจะลงด้วยคำตัดสิน
พิจารณาแล้วจำเลยมีความผิดจริง
ถูกต้อง
ตามคำสั่งฟ้องนี้ ที่ตัดสินว่า
ปรับ 20,000 บาท ตัดสิทธิทางการเมือง 20 ปี จำคุก 1 ปี 9 เดือน ยังไม่เคยมีประวัติในการทำความผิด ลดโทษรับ
จำเลยสารภาพลดโทษก่อน
สารภาพ ลดโทษก่อนกึ่งหนึ่ง
กึ่งหนึ่ง
เหลือ 9 เดือนกว่า
ปี9 เดือนนี่คือ21 เดือน
ครับผม
กึ่งหนึ่งเหลือสัก10 เดือน
เดือนแค่นี้ครับ ก็ออกเลย
โทษจำให้รอลงอาญาไหม
โทษจำรอลงอาญา 2 ปี
เพราะยังไม่เคยทำผิดมา